Record ครับ
ยาย
อาจารย์ก็เนี่ย
เดี๋ยวก่อนให้จะคุยเป็นการเป็นงานเนี่ย
เป็นงานเป็นการมา
รู้ป่ะวันที่25พฤศจิกายนนี้เป็นวันอะไร
ตอบ
ไม่รู้เลย
25พฤศจิกายนนี้เป็นวันอะไรคะคุณ
ไม่รู้ ก็รู้แค่ที่เต้ยบอกแค่นั้น
อ๋อวันที่25พฤศจิกายนนี้เป็นวันเกิดครบรอบ9ปีของเพจอีจัน
นะ
เพจแม่ของอีเต้ยนี่
อืม
ชวนคนดูมาร่วมงานหน่อยเร็วที่กรุงเทพอะ ชวนหน่อยเร็ว
นะ
ชวนคนดูมาร่วมงานวันเกิดเพจอีจันหน่อยครบรอบ9ปี
พี่อีทพูดเก่งเก่งพูดดิ
พูดดิ
พูดยังไงอ่ะ
แล้วให้มาร่วมงานเงี้ย
ชวนเขา
ชวนเขามาร่วมงานหน่อย
ชวนเขามาร่วมงาน
กวักกวักงี้ กวักกวักงี้ด้วย
เดี๋ยวให้นึกคำพูด
อ่
โอเคโอ
ก่อนดิ
าโอเค
เค
ให้มาร่วมงานวันเกิด
เพจ
ยังไงอ่ะ
เพจอีจัน
เราอะนึกก่อนดิเดี๋ยวเรา
อ๋ออย่าเพิ่งขัดไม่ขัดไม่ขัด
เดี๋ยวมันพูดไม่ออกไง
เอาเหล้าไหม
ฮะ
เอาเหล้าไหมที่ได้พูดก็ปล่อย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 เอาไหม
นึกไม่ออกอีกเยอะ ประสาทเสียอีกเยอะ
ไม่เป็นไรใจเย็นๆเอาใหม่
เคยพูดไป ลืมไปหมด
จูนใหม่
จูนสมองหน่อย
เต้ย จูนใหม่เอ๊ะเต้ยคำพูดของเต้ยคำแรกอ่ะ
อ๋อ
อืมชวนให้เขาหน่อย
ชวนคนดูอ่ะมาร่วมงานวันเกิดเพจอีจัน คุณพูดเลย
มาร่วมงาน วันเกิดเพจอีจัน
จ้าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
มา ที่9
ไม่ใช่ มัน9ปี 9ปี <laughs> ครบรอบ9ปี
ครบรอบ9 ปีของเต้ยไง
ของอีจัน
เอ้ย ของอีจัน
หอยจัน
จ้าเพจแม่ของอีเต้ยวันที่เท่าไหร่นะ
ลืมไปแล้ว
25
25
พฤศจิกา
โอ้โหลิ้นไม่ไปเลย
25นี้อ่ะ
25นี้
อ่า
โอเค
มานะ
มานะ
มาดูกันนะ
เออ
เออ
น่ะขับใจพูดทำไมพูดที่แรกมันจบ
ได้
ที่ไหนที่ไหนให้พี่เมย์บอก
<laughs> โอเคสถานที่นะคะวันที่25พฤศจิกายนนี้นะคะที่ตึก NT โทรคมนาคมตรงแจ้งวัฒนะนะคะผมมาเจอกันนะคะผมงานเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วง10 โมงก็มาได้แล้วนะครับ